สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ สู่ช่อง Tarot Therapy by Tey ค่ะสำหรับวันนี้นะ เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ การแบ่งราศีจะอ้างอิงตามแบบของตะวันตกนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะรับชมในแบบไทยลัคนา ขอโทษค่ะ ลัคนาราศีนะคะ หรือจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ก็รับชมได้เลยตามอัธยาศัยนะคะ ขออภัยด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยสบายอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลย แล้วงานเตยก็เยอะมากเลยนะคะ ในที่สุดก็มีเวลามาทำคลิปแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การงานการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ เจ็ดใบนะคะ ใบแรกของคุณค่ะ Eight of Swords นะคะ สิงห์คะช่วงนี้ไม่เป็นสิ่งเลยนะคะ ช่วงนี้เศร้านะคะ มีเรื่องเสียใจวิตกกังวลนะคะ มีเรื่องในอดีตที่เสียใจนะคะ มีเรื่องในอนาคตที่กลัวและกังวลนะคะ ไม่อยู่กับปัจจุบันเลยนะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของปัจจัยคนรอบข้างคำพูดนะคะ คำนินทาต่างๆนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกหดหู่นะคะ Seven of Wands ค่ะ Eight of Wands Queen of Swords ค่ะ อ้าว King of Cups นะคะ หายไปหนึ่งใบนะคะ The Tower ค่ะ ขอใบสุดท้ายในเรื่องการงานการเงินให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม หนึ่งใบนะคะ อืม Nine of Wands โอ้ ช่วงนี้ค่อนข้างดราม่าเหมือนกันนะ ไพ่อยากจะแนะนำให้ตัวคุณนะคะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ นะคะ ลุกขึ้นมานะคะ ต่อสู้นะคะกับอุปสรรคนะคะ มีใส่ความพยายาม ใส่ passion ใส่พลังลงไปในตัวเองอีกสักนิดนึงนะคะ ตัวงานเนี่ยมันมีเข้ามา มันรอคุณอยู่แล้วนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างที่กำลัง อ่าเหมือนเศร้ายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังยึดติดอยู่กับมันเนี่ย มันทำให้คุณเป็นทุกข์แล้วคุณก็ไม่โฟกัสในเรื่องของการงานเลยนะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าให้คุณลุกขึ้นมานะคะ ต่อสู้กับมันอีกสักนิดนึงพยายามอีกหน่อยค่ะ เอ่อถึงแม้ว่าคุณจะเคยผิดหวังผิดพลาดเสียใจลงทุนผิดเชื่อใจคนผิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่สิ่งดีๆมันรอคุณอยู่นะคะ แล้วเตยก็คิดว่าคุณน่ะมีเพื่อนที่ดีนะคะ คุณมีมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะเอ่อมีในเรื่องของ ลูกค้านะคะ หลายๆคนเนี่ยแม้กระทั่งอ๋อคนที่เป็นเพื่อนฝูงอยู่ในวัยเดียวกันเนี่ยเขาเอาใจช่วยคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่มัน toxic กับคุณในตอนนี้นะคะ ตัดมันออกไปนะคะ คุณต้อง strong ค่ะนะคะ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของอนาคตของตัวเองมากกว่านี้นะคะ แล้วคุณจะได้ไปถูกทางนะคะ ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมเนี่ย เอ่อแต่คิดว่า ตัวคุณน่ะ จริงๆมัน งานน่ะมันมีเข้ามาแต่ดูคุณท้อ ดูคุณเหนื่อยใจ ดูคุณไม่แน่ใจในตัวเอง ดู ดูไม่มีความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ เนาะ มันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะคะที่ผ่านมา แล้วคุณแค่รู้สึกว่ามันผิดหวังนะคะ มันไม่ได้เป็นไปแบบที่คุณคิดเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความคาดหวังทำให้คุณเสียใจค่ะ สิงห์นะ คุณแค่ลุกขึ้นมาทำให้เต็มที่นะคะ แล้วผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างไรอะ ยอมรับมันให้ได้นะคะ แล้ว move on นะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ จากไพ่จุดเทียน ให้กับชาวราศีสิงห์ในเรื่องการงานการเงินหน่อยค่ะ อืม ไพ่หมายเลขหกสิบเอ็ดนะคะ เตยคิดว่า ตอนเนี้ย สิ่งที่ทำให้คุณเศร้าอ่ะ เตยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ น่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกผูกพันด้วยนะคะ สิ่งสิ่งนี้มันทำให้คุณน่ะ ลุ่มหลงนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพิษกับคุณ ถึงแม้ว่า เขาอาจจะทำอันตราย ทำให้คุณเสียใจได้ เขาเคยหักหลังคุณมาก่อน แต่คุณก็ยังเอาใจเอาตัวไปผูกพันกับเขา ซึ่งมันเป็นผลดีกับตัวคุณหรือเปล่านะคะ อีกเรื่องนึงนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าตัวคุณเนี่ยไว้ใจคนผิดก็ได้เนาะ สิ่งที่ผ่านมานะคะ อืม ขอ Angel Answer หน่อยดีกว่านะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ เรื่องการงานการเงินค่ะ ขอหนึ่งใบค่ะ A year from now โอ้โห อีกหนึ่งปีข้างหน้า ทำไมคะ อีกหนึ่งปีข้างหน้ามันทำไมคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Yes อืม สิ่งที่คุณคาดหวังนะ หรือสิ่งที่คุณเป็นทุกข์อยู่ในตอนนี้ อ่า ในเรื่องของการงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งความรัก สิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์เนี่ย เอ่อ แต่คิดว่าอีกหนึ่งปีนะคะ หลังจากนี้นะ เตยมองว่าถ้าคุณลุกขึ้นมาพยายามตั้งแต่วันนี้ อีกหนึ่งปีมันจะประสบความสำเร็จแล้วค่ะนะคะ ถ้าคุณกำลังลงทุน ลงแรงนะคะ กับธุรกิจส่วนตัวอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเองและใส่ความพยายามทุ่มเทลงไปค่ะ หนึ่งปีอาจจะเป็นตัวเลขที่ฟังดูแล้วแบบใจหดหู่เลยนะคะ แต่เตยคิดว่าจริงๆแล้วหนึ่งปีกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทำธุรกิจนะคะ หรือตำแหน่งงานหน้าที่อะไรที่คุณได้เริ่มต้นทำเนี่ย เตยมองว่าจริงๆมันไม่ได้นานเลยนะคะ ในการที่จะได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ เออ เป็นกำลังใจให้นะ ขอหนึ่งใบจาก Moonology ค่ะ ให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ข้างนอกฝนตกหนักนะคะ ถ้าได้ยินเสียง ฝนหรือฟ้าร้องแทรกก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ เรื่องการงานการเงินนะ Look at the bigger picture ค่ะ อืม บางทีอะ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าปัญหาของคุณมันช่างยิ่งใหญ่ซะเหลือเกินอะ เตยว่าบางทีมันอาจจะเป็นในเรื่องของมุมมองมากกว่า เพราะคุณมองจากจุดที่คุณเป็น จุดที่คุณยืนตรงเนี้ย มันก็คงจะเห็นว่าโอเคปัญหามันใหญ่ แต่ถ้ามองกันดีๆนะคะ ตัวคุณเองเป็นแค่เป็น อ่า เศษเสี้ยวพลังงานเล็กๆบนโลกใบนี้เท่านั้นเอง แล้วโลกใบนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของจักรวาลเท่านั้นนะคะ ปัญหาไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นค่ะ ให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองนะคะ แล้วคุณก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ย มันไม่ได้ใหญ่โตแล้วมันก็มีทางแก้นะคะ ถ้าแก้ไม่ได้ปล่อยค่ะ ปล่อยมันไปนะคะ บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะแก้ไขไม่ได้ ให้ปล่อยมันค่ะ เดี๋ยวมันก็จะหมดไปนะคะ ตามกาลเวลาของมันเองนะคะ ประมาณนี้ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์นะ มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์ค่ะ ความรักคนโสดชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ขอสิบใบค่ะ เดทค่ะ อืม คนโสดนะคะ แต่คิดว่าที่ผ่านมาน่าจะเจอกับความผิดหวังนะคะ ชีวิตรักที่ไม่ดีนะคะ เอ่อ อาจจะมีการสูญเสียคนในครอบครัวมานะคะ ในช่วงนี้นะ หรือว่าจะมีในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ช่วงนี้ คุณพยายามที่จะ move on เริ่มต้นใหม่อยู่นะ นี่ไง Ace of Wands นะคะ พยายามทำอะไรใหม่ๆนะคะ Four of Cups ค่ะ แต่ก็ยังมีความยึดติด Judgment อ๋อ The Fool ค่ะ Two of Wands นะคะ Ace of Swords ค่ะ Nine of Cups Queen of Wands นะคะ ปิดท้ายด้วย Four of Wands ค่ะ เอ่อ ที่ผ่านมานะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ เตยคิดว่า คุณน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือถ้าคุณมีใครในใจก็อาจจะเจอใครสักคนจากการเดินทาง ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาการพูดคุยทำความรู้จักกันที่ผ่านมา มันไม่ได้มีในเรื่องของ commitment ที่ชัดเจน มามาหายหายไม่รู้ status กันนะคะ แต่คุณ เอ่อ ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้ทุ่มเทอะไรกับมันเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณเองอาจจะตัดออกไปด้วยซ้ำนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถไปโฟกัสในเรื่องของชีวิตของคุณได้นะคะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าในเมื่อมัน มันผูกมัด มันจริงจังกันไม่ได้ก็ตัดออกไปดีกว่าเนาะ ประมาณนี้ เอ่อ ปัจจุบันตอนนี้เตยมีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องของเซนส์เข้ามานะคะ เตยคิดว่าคุณน่าจะมีเรื่องของการอธิษฐาน หรือขอสัญญาณอะไรบางอย่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอย่างเงี้ยค่ะ อืม คุณได้ ได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วมันมีการตื่นรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ ตัวคุณเองกำลังอยู่ในจุดที่ transform นะคะ ถ้าคุณเคยเจอความผิดหวังหรือตัว ตัวตนคุณในอดีตเนี่ยไม่เคยมีความรู้สึกว่าคุณจะต้องผูกมัดหรือผูกพันกับใคร ตอนนี้คุณเริ่มตื่นรู้และเติบโตขึ้นแล้วนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่ส่งสัญญาณให้คุณได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ คุณคู่ควรที่จะมีความรักที่แท้จริงนะคะ คุณมี เอ่ คู่ควรที่จะได้รับความรักหรือรักใครสักคนหนึ่งอย่างจริงจังนะคะ ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายค่ะ เหมือนหนอนผีเสื้อที่กำลังจะกลายร่างเป็นผีเสื้อนั่นเองนะ คุณเองคุณรู้ตัวแล้ว คุณตื่นรู้แล้วนะคะ แล้วคุณก็กำลังที่จะหาความสุขให้กับตัวเอง เติมเต็มตัวเองนะคะ แล้วคุณก็กำลังลงมือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ ทัศนคติเปลี่ยนการแต่งตัวไลฟ์สไตล์นะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นทำงานโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่นะคะ ในช่วงนี้นะ จริงๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นไพ่เดท แต่เตยมองว่าจริงๆ แล้วมันเป็นผลดีกับคุณนะคะ มันกำลังจะมีสิ่งดีๆ สิ่งใหม่เกิดขึ้นหลังจากความตาย ความสูญเสีย การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ เอ่อ ในช่วงของเดือนตุลาคมสำหรับคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ คุณน่ะน่าจะกำลังรู้สึกว่า คุณไม่กล้าที่จะเติบโต คุณกลัว คุณมีความรู้สึกยึดติดกับสิ่งเก่าๆ หรือบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเป็นในเรื่องของมุมมองความรัก แต่มีความรู้สึกว่าคุณน่าจะมีสเปคในใจ และคุณไม่กล้าที่จะเปิดรับใครเข้ามา คุณอาจจะกำลังตัดสินใจนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะ คุณกำลังจะตัดสินใจที่จะเลือกหรือไม่ไม่เลือก ในเรื่องของการมีความสัมพันธ์ อาจจะมีสอง ช้อยส์นะคะ อาจจะเป็นการ เริ่มต้นความสัมพันธ์สานต่อกับคนที่คุณมีอยู่ในใจนะคะ หรือจะเป็นโสดนะคะ หรือคุณอาจจะต้องเลือกระหว่างคนเก่าคนใหม่ สักอย่างหนึ่งนะคะเอ่อเตยมีความรู้สึกว่าตัวคุณต้องการเวลานะคะ แล้วคุณก็ในที่สุดนะ ในที่สุดช่วงเดือนตุลาคมน่าจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนนะคะ เตยคิดว่าคุณจะ take action แล้ว เตยคิดว่าคุณมีคนในใจแล้วคุณเซนส์อะไรบางอย่างได้ว่าคนคนนี้น่าจะพัฒนากันไปได้นะคะ แล้วคุณก็จะไปมุ่งมั่นในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้ดูดี ลุกขึ้นมามีความมั่นใจแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเตยมีความรู้สึกว่าถ้าคุณมีคนในใจนะ คุณจะพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ พูดคุยกับเขาอย่างชัดเจนตรงไปตรงมาว่าคุณต้องการจะสานสัมพันธ์นะคะ เอ่อ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ใน ในส่วนนี้นะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือเตยมองว่าการงานคุณเองก็จะปังมั่นคงเช่นกันนะคะ อืม ดีมากเลยนะ แต่ว่าให้เวลาตัวเองสักนิดนึงนะ อย่าเพิ่งกดดันตัวเองนะคะ ราศีสิงห์นะ ขอหนึ่งใบนะคะ จากไพ่จุดเทียน ให้กับชาวราศีสิงห์ ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ความรักคนโสดของชาวราศีสิงห์ค่ะ ขอหนึ่งใบ อืม เอ่อ หมายเลขเจ็ดสิบแปดนะคะ เตยมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้ มันเป็นเหมือนเป็นฉากหน้าเท่านั้นน่ะ อืม คุณพยายามที่จะ control อะไรบางอย่าง ที่มันเหนือการควบคุมของตัวเอง คุณกำลังพยายามที่จะแสดงละคร ให้คนอื่นคิดว่าคุณ happy ดี แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้นะคะ เอ่อ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมานะคะ เพราะว่าคุณต้องการที่จะ control อีกฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปนะคะ อย่าพยายามเล่นเกมในเรื่องของความสัมพันธ์เลยนะคะ เพราะเตยคิดว่าการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมามันดีที่สุดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ ขอหนึ่งใบนะคะจาก Angel Answer ให้กับชาวราศีสิงห์ช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ คนโสดชาวราศีสิงห์หนึ่งใบค่ะ Improving Health อืม คุณควรจะเริ่มต้นดูแลตัวเองได้แล้วณบัดนี้นะคะ ในเรื่องของโภชนาการ การออกกำลังกาย ดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะคะ เอ่อ ดูแลตัวเองบ้างนะคะ ดูแลสุขภาพกายใจของตัวเองบ้างนะคะ ถ้าคุณอยากจะมีความรัก ความรักดีๆรอคุณอยู่ค่ะ ขอแค่คุณเริ่มต้นรักตัวเองได้แล้วในวันนี้นะคะ Moonology นะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ ให้กับคนโสดชาวราศีสิงห์ ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ Your commitment is being tested โอ้ เตยว่าคุณมีคนในใจแน่ๆเลย อย่างที่บอกไปแน่ๆเลยนะคะ คน เอ่อ คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะรู้จักกันมาก่อน มีกันอยู่แล้วในใจนะคะ มีเซนส์อะไรบางอย่างที่ตัวคุณน่ะอย่างรู้ได้ว่าเขาน่าจะพัฒนากันไปเป็นคู่กับคุณได้ในอนาคตนะคะ โอ้ ตอนนี้มันกำลังโดนทดสอบนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย การห่างกัน การไม่พูดไม่จากัน การบล็อกกัน การไม่ได้พบ ไม่ได้ ไม่ได้เจอกัน มันทำให้คุณทั้งคู่ได้กลับไปเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วคุณต้องการกันและกันหรือเปล่านะคะ แล้วเตยมองว่าในช่วงของเดือนตุลาคมเนี้ยจะได้รับสัญญาณนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณรู้สึกนะคะ ว่าเฮ้ยปล่อยไปไม่ได้จริงๆความสัมพันธ์นี้ ลงมือทำได้เลย take action ได้เลยนะคะ อย่ามัวแต่ปิดบังความรู้สึกนะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะกับชาวราศีสิงห์นะ โอ้ยข้างนอกฝนตกหนักมากเลยนะคะ น้ำจะท่วมไหมคะปีนี้นะคะ โอเค ก่อนจะจากกันไปนะ ราศีสิงห์คนโสดเตย ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ คอมเมนต์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะ เรามาต่อกันที่คนมีคู่ชาวราศีสิงห์กันบ้างนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ สิบใบค่ะ มาค่ะ หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งใบ <laughs> ใบแรกค่ะ Ace of Wands อืม ช่วงนี้น่าจะกำลังหากิจกรรมทำด้วยกันนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ การศึกษาใหม่ๆนะคะ อืม อืม Four of Wands ค่ะ ตามมาด้วย Judgment นะคะ Queen of Wands The Fool ค่ะ Temperance อืม Seven of Cups Five of Wands Three of Wands ปิดท้ายด้วย Page of Cups เดี๋ยวนะ ทำไมเนื้อเรื่องมันคล้ายๆกับคนโสดเลยล่ะ ราศีสิงห์ <laughs> ทำไมมันคล้ายๆกันเลยตกลงนี่เป็นคนโสดหรือคนมีคู่หรือยังไงนี่งงๆนะคะ ที่ผ่านมานะคะ สำหรับคนชาวราศีสิงห์คนมีคู่นะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรกับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะไปทุ่มเทอะไรให้กับเรื่องของตัวเองซะมากนะคะ ความสุขของตัวเองนะคะ อาจจะไปไหนมาไหนคนเดียวนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้ใส่ใจในคู่ของคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของตัวเลือกทางเลือกเข้ามาด้วยนะคะ ตัวคุณอาจจะมีคนคุยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ แอบคุยนะคะ ในโลกออนไลน์ต่างๆ มีโลกสองใบ สามใบ สี่ใบต่างๆนะคะ อืม ปัจจุบันนี้ เอ๊ะ ทำไมถึงเปลี่ยนไปนะคะ <laughs> เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เพราะว่าคนของคุณเนี่ย เตยคิดว่าเขาน่าจะมีปัญหาด้านการเงินนะคะ เขาก็เลยทุ่มเทในเรื่องของการงานของเขามากๆ ตอนนี้เขาปังมากเลยนะ ตอนนี้เขาน่าจะพัฒนาตัวเองดูแลตัวเองดีมาก แล้วเขาดูดีมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่าสิ่งที่เป็นอ่าสิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้กับเขาก็คือภาระหนี้สินของตัวเขา อืม การเงินเขาไม่ค่อยดีค่ะ เขาเลยต้องพัฒนาตัวเองแล้วกลายเป็นว่าคุณหันมาอีกทีนึงเขาไปไกล คุณยังเป็น Ace of Wands อยู่เลยแต่เขาเป็น Queen of Wands ไปแล้วนะคะ คุณแบบอุ๊ยหันมาอีกทีตกใจเลยค่ะทำไมอยู่ดีๆเขาดูสวยดูดีดูโดดเด่นขนาดนี้นะคะ ไปไกลแล้วนะคะ <laughs> สำหรับคนของคุณนะคะ ถามว่าเขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณไหมเตยว่าเขาอยากนะ แต่ว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องเอาเขาเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแล้ว แล้วตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ทันการแล้วต้องรีบแล้วนะคะ ตอนนี้คุณเร่งตัวเอง เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงนะคะ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตคู่ความรักของคุณในครั้งนี้มันมีความมั่นคงนะคะ เพื่อที่จะพัฒนากันไปเป็นในรูปแบบที่จริงจังชัดเจนกว่าเดิมนะคะ อย่างน้อยๆก็เพื่ออนาคตของตัวคุณเองนั่นแหละ ซึ่งคุณมีตัวเขาเป็นแรงบันดาลใจนะ เออ ไม่แน่เราเอ่อตัวเขาอาจจะคอยผลักดันคุณอยู่เป็นเบื้องหลังให้คุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่เก่งและมีความสามารถมากๆเลยนะคะ เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่เป็น working woman ที่ดูดีมากๆด้วยนะคะ หรือถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะเป็นคนที่เก่งทำงานเก่งมากๆนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่บุคลิกภาพดีด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเซนส์ด้วยก็ได้นะ คนคนนี้นะ อืม ในช่วงของเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะสำหรับคนมีคู่นะ ราศีสิงห์นะ คุณจะตื่นรู้ ใช้คำว่าตื่นรู้เลยทีเดียวมันเป็นวาระแห่งชาตินะคะ ช่วงนี้ราศีสิงห์มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ ในเรื่องของจิตวิญญาณด้วย ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ มุมมองคนเปลี่ยนไป คุณโตขึ้น คุณเติบโตขึ้นในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ คุณมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนที่ทำงานด้วย อาจจะมีโยกย้ายตำแหน่งนะคะ อาจจะมีทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะไปสู่จุดที่ดีขึ้นค่ะ แต่คุณต้องใช้เวลานะคะในการปรับตัวนะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แต่เตยมองว่ามันเป็นสเต็ปที่ดีใน ในชีวิตของคุณแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนตุลาคมนะคะ เตยคิดว่าคุณน่าจะได้รับข่าวดี อาจจะเป็นเรื่องการงานนะคะที่ดีขึ้นนะ อาจจะเป็นเรื่องการลงทุนนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งมาชวนให้คุณลงทุนเพิ่มเติมนะคะ ทำด้วยการหุ้นส่วน ซึ่งผลตอบแทนค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ หรือคุณอาจจะลุกขึ้นมาฟิสในการแบบว่า หาเงินเลยอะนะคะ หางานเสริมอะไรต่างๆนะคะ มี connection ที่ดีมากขึ้นในชีวิตนะคะเอ่อในเรื่องของความรักพัฒนาไปแล้วค่ะ จากคนที่ไม่ค่อยอยากจะผูกมัดอะไรกับใครนะคะ กลายเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่อยากจะจริงจังเรื่องความรักนะคะ คุณเริ่มมีความรู้สึกว่า อ๋อ นี่คือความรักนั่นเอง ความรักที่แท้จริงเป็นแบบนี้นะคะ คุณเริ่มที่จะเรียนรู้มันละ เรียนรู้ตัวเอง อ่ะ ไม่ใช่ เรียนรู้จากคนที่คุณคบหาเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็เริ่มรักตัวเอง แล้วคุณก็เห็นคุณค่าของความรักความสัมพันธ์มากขึ้น ว้าว เป็น step ที่ดีกับชีวิตคุณมากๆเลยนะคะ ขอหนึ่งใบจากไพ่ จุดเทียนนะคะ ให้กับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนตุลาคม สองห้าหกสี่ ไพ่ค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ติดกันเป็นก้อนเลย ขอหนึ่งใบค่ะ อุ้ย อุ้ย คือตั้งใจจะหยิบใบนี้นะคะ <laughs> แต่ใบนี้มันหล่นออกมานะคะ เตยมีความรู้สึกว่า อ่ะ เอาใบนี้ก่อน ห้าสิบสี่ นะคะ เตยคิดว่าชีวิตคุณเนี่ย นอกจากจะเรื่องความรักแล้ว ตัวเงินยังเข้ามาด้วยนะคะ คุณทั้งคู่นะ เตยว่าเผลอๆนะ ลงทุน ทำงานร่วมกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะทำให้การเงินของคุณทั้งคู่เนี่ยมันดีขึ้นนะคะ เป็นคู่ที่ดีเลยนะคะ เป็นคู่กันที่ดีเลยจริงๆนะคะ ไพ่หมายเลข หกสิบแปด เอ่อ เตยมีความรู้สึกว่า เอ่อ คุณลุงวันนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า เป็นครูบาอาจารย์นะคะ เป็นฤาษี เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนั่นแหละนะคะ เขาทำอะไรอยู่เอ่ย กำลังผูกคุณทั้งคู่เอาไว้นะคะ เตยคิดว่าคุณทั้งคู่คือคู่กันนะ เออ อาจจะเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว อะไรแบบนี้ถ้าคุณเชื่อในเรื่องนี้นะคะ อืม เตยคิดว่าคุณทั้งคู่สามารถที่จะพัฒนากันไปเป็นคู่บุญคู่แท้นะคะ คู่สร้างคู่สมกันได้นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วเตยว่ารวยนะ จากที่เห็นในหน้าไพ่นะคะ เสริมการงานการเงินกันมากๆเลยนะคะ จะพากันส่งเสริมในเรื่องของฐานะความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วที่สำคัญคือทำให้คุณได้เรียนรู้ในเรื่องของความรักที่แท้จริงด้วยนะ ราศีสิงห์นะ โอเค ขอหนึ่งใบจาก Angel Answer นะคะ ให้กับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ค่ะ อืม โอ้ there's something better ค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันยังมีอะไรที่ดีขึ้นไปมากกว่านี้อีกนะคะ ถ้า ตอนนี้คุณกำลัง งงๆอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ดีกว่านี้ไหม การงานฉันจะดีขึ้นไหม ความสัมพันธ์นี้จะดีขึ้นไหม ฐานะฉันจะดีขึ้นไหม สิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ นะ ขอหนึ่งใบนะคะ จาก Moonology ให้กับคนมีคู่ชาว ราศีสิงห์นะคะ ช่วงเดือนตุลาคมค่ะ หนึ่งใบ อุ้ย โอ้ your hard work is paying off ค่ะ ตอนนี้นะคะในสิ่งที่คุณกำลังลงแรงนะคะ เริ่มต้นสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ มันกำลังจะได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ เร็วๆนี้แล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อในตัวเองนะคะ แล้วคุณก็มีแรงผลักดันที่ดีด้วย คุณมีคู่ครองที่ดีนะคะ ขอให้จับมือกันแน่นๆ แล้วพากันไปสู่จุดที่ดีขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์นะ โอเค ชอบไม่ชอบยังไงก็ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ